ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทย ของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ล่างอย่างเดียวได้พี่น้องเด้อ ครับนี่คืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยเฮาออก สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งครับเลขล่างก็ออกสี่หกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรนะครับสูตรเลขล่างอย่างเดียวนะพี่น้อง หลักหน่วย นี่คือหลักหน่วยล่างพี่น้อง ครับเข้ามากันหลายงวดเลยพี่น้องสิบกว่างวดเลยเด้ งวดเมื่อกี้นี่หกกับเก้าก็มาหกงวดนี้สองกับห้า นะครับหลักหน่วยล่างนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เขามาเงาคือกันนี่พี่น้องแต่ว่ามันมันเต็มนาแล้วพอเตรียมแล้วง่ายมาไว้นี่ ครับงวดที่ผ่านมาหกกับหนึ่ง ส่วนกันอยู่ที่หกกันบ่พี่น้อง อันนี้หกกับหนึ่งอันนี้หกกับเก้า กับมาหก นะครับ หัวนี้ศูนย์กับห้า สองกับห้า ส่วนกันอยู่ที่ห้านะพี่น้อง ครับ หลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ กาส้นห้า นะครับ อันนี้ศูนย์กับห้าได้พี่น้องเด้อ ห้าหกศูนย์ หกกับเก้าส้นที่หก วันนี้ห้าหกศูนย์สองกับห้า ชนกันที่ห้าพี่น้อง สี่ห้าศูนย์ ห้าหกศูนย์ สี่หกพี่น้องอันนี้เลขหกแล้วนี่ อันนี้ห้าหกหนึ่ง ห้าหกศูนย์ ครับส้นอยู่ที่หาพี่น้องหลักหน่วย ครับ อันนี้ก็ไปบนโอ้นี่สามสี่ห้านะครับ พ่อแต้มกับชิบเอาดอกพี่น้อง คือฟันหาตัวเดียวนะพี่น้องเนาะห้าตัวเดียวเลย นะครับ หลักหน่วยล่างนะพี่น้องเด้อ เอา ครับชัดเจนบ่ครับพี่น้อง ล่างอย่างเดียวพี่น้อง ครับห้าตัวเดียว ครับถ้า มีเสียงฝนนี่ได้พี่น้องเด้อเสียงฝนมือนี่ฝนตกบ้านพ่อแต้มนะครับ อันนี้พ่อแต้มที่ให้ไปชุดเต็มก็ได้พี่น้องเด้อ ครับที่มี หนึ่งห้า สองห้า สามห้านะครับ ครับหกชุดหกหางพี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเน้นให้เบื้องเบื้องต้นนะพี่น้องเด้อ อันนี้คือพ่อแต้มมักส่วนตัวนะพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี มักตัวใดก็พิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ วันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะต่องวดรัฐบาลไทยพ่อแต้มล่างอย่างเดียวได้พี่น้องเด้อ ล่างวิ่งห้าตัวเดียว ครับจับคู่เบื้องต้นนะพี่น้องเนาะหกชุดหกหางตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ หนึ่งห้าสองห้าสามห้า เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า ครับอันนี้คือคือพ่อแต้มมักส่วนตัวได้พี่น้องเด้อสามห้าเก้าห้า ครับอันนี้ตรงๆไม่ต้องกลับนะพี่น้อง นะครับ เอา มักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอเน้นย้ำนะพี่น้องเด้อ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางทางช่อง ตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม